คุณหมอวัดให้ทำให้นับสัมมาอรหังนับหนึ่งถึงห้าร้อยอะค่ะพอนับครั้งแรกก็ยังไม่ถึงห้าร้อยค่ะยังไม่นิ่งแต่มาทำครั้งที่สองก็นับได้สามร้อยสี่ร้อยอย่างเงี้ยค่ะมันจะนิ่งไปเลยอะค่ะครั้งที่สามที่สี่ก็ นิ่งแล้วเห็นองค์ พระใสๆอยู่ข้างในตัวเราอะค่ะเริ่มแรกที่ว่ายังไม่ได้ก็เพราะว่าเราไม่ได้นับต่อเนื่องอะค่ะเราไม่ได้ทำต่อเนื่องแต่พอเรามาทำต่อเนื่องคือทำงานไปด้วยแล้วก็สัมมาอรหังไปด้วยอะค่ะกลับไปบ้านก็จะต่อเนื่องเลยอะค่ะก็จะนิ่งนั่งแบบนิ่ง แล้วก็จะสว่างค่ะหนูเคยเป็นไอ้ตรงซีสต์ที่คอนะคะเป็นเม็ดขึ้นมาค่ะ ตอนที่บัวมามาให้คุณหมอลูบคอดูตอนนั้นยังไม่นั่ง หมอคะเนี่ยหนูเป็นเนี่ย มันเป็นติ่งขึ้นมาคุณหมอลูบดูก็เป็นติ่งใหญ่ใช่ไหมคะคุณหมอ พอคุณหมอบอกว่าให้นั่งสมาธิค่ะ พอนั่งไปเรื่อยๆสักประมาณสองวัน ก็มาให้คุณหมอดูอีกทีนึง ว่าคุณหมอเนี่ยมันยุบลงไปแล้วพอหนูนั่งสัมมาอรหังนั่งสมาธิอะค่ะตั้งแต่นั่งสมาธิแล้วแฟนบอกว่าทำไมเธอถึงไม่บ่นไม่อะไรแล้วบอกว่าเดี๋ยวสัมมาอรหังลืม <laughs> ไม่มีเวลามาบ่นแล้วจะสัมมาอรหังตลอดเพราะว่าแฟนเขาก็หัวเราะเมื่อก่อนนี้คุณหมอวัดบอกก็ยังไม่เชื่อ เฮ้ยเอ๊ะเห็นจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอไปนั่งแล้วเห็นจริงๆค่ะเห็นแสงสว่างแล้วเห็นองค์พระจริงๆค่ะมีความปิติเลยค่ะ เราตัวเราเหมือนแบบเบาหวิวโล่งสบายเลยค่ะ เราก็มีความสุขค่ะครอบครัวก็มีความสุขด้วยนะคะ อยากชวนเพื่อนๆมานั่งสมาธิด้วยกันนะคะ